พอดีน้องอุ๋งอิ๋งนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง
สวัสดีครับ อุ๋งอิ๋งมาแล้วครับ
เลี้ยงลูกชิ้นนะครับด้านหลังเด้อนะครับสองวงเด้อปรบมือให้กับอุ๋งอิ๋งหน่อย
เออ
อัปลักษณ์พาเปิดไปแล้ว นะครับวันนี้ทีมงานที่กำลังทำ
เป็นสาวแท้
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อุ๋งอิ๋งแจกลูกชิ้น ครับทั้งสองวงเลยนะครับ
แม่กินหลายได้บ่
เหมาลูกชิ้นเลยครับ
แม่
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมพร้อมพร้อม
อาจารย์นักดนตรีด้านหลังนะครับอาจารย์ด้านหลัง
แก่
พอชุดไว้ด้วยนะครับ
พร้อมแล้ว
ว่า
แล้วก็ในการประชุมมื้อนี้ปฐมฤกษ์มื้อนี้ทุกแผนกเด้อ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับ
คนละลูกละลูกนะครับ คนละลูกบ่
เอาประชุมน้ำกันเด้อประชุมน้ำกัน
ดี
เดี๋ยวอีกจักหน่อยเรายังให้ตะวันโจกำลังเดินทางเข้ามานะครับเดี๋ยวเข้าห้องประชุมนะครับอีกสักครู่นะครับ มื้อนี้มันสิมี
อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
หลายหลายอย่างบอกสู่พี่น้องฟังนะครับยังหลายอย่างบ่ทันเตรียมออกมา
ว่าอยู่เป็นเพื่อนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ละคน นะครับมื้อนี้
เออพ่อสวัสดีครับ
เพิ่นว่าเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นว่า
พ่อคำมอนนะครับวันนี้
ทุ่มสุดตัว
แม่ขาดถอดน้ำบ่ท่าน
เอาพิธีกรดำเนิน รายการเร็ว
ชิ้นหยก
เรื่องราวอะไรกันนี้
น้องอุ๋งอิ๋งวันนี้นะครับแจกลูกชิ้น
สโลแกนว่าไงนะ
กินทันทีขี้ทันใด
ชิ้นหยก
เห็นมะขามไหมจะมีตัวหนึ่งมะขามอ่ะ ตายไปแล้วล่าสุดนี่แหละเนื้อมะขาม อ๋อนี่ บอกลูกชิ้นหยก
มาแม่มาแม่
พาผู้หญิงค่ะ
น่ารักมาก
เพราะว่า บุคลากรสาวน้อยเนี่ยต้องครบ8 นาทีก่อนถึงจะรับลูกชิ้นได้เป็นบ่
<laughs>
บ่ครบ8ไม่ได้กินไง
บ่อยกินน้ำเสาเลย โซเฟียนะครับวันนี้น่ารักมาก
แม่นบ่อันนี้ใกล้เลยนี่
แม่ว่าลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นหยก
ยูทูบเบอร์ปะ แม่ยูทูบเบอร์ปะเนี่ย
หากันไหนตั้งกัน พักกันดิ
ผู้ชาย
หิวข้าวมากเลย
ใช่ไหม
ข้าวไงนี่ ฮะ
น่ารัก
น้ำฟรีค่ะอุ๋งอิ๋งเลี้ยงน้ำฟรีค่ะมาค่ะ
เลิศ
ลูกชิ้นแล้วติดคอมาเอาน้ำฟรีนะคะ กินทันที
น่ารักอ่ะ อุ๋งอิ๋งเสิร์ฟเองเลยนะครับ
อีลาเลี้ยงน้ำอีลาเลี้ยงน้ำผู้ใดอันลูกที่จะมาเอาน้ำเด้อลูกที่จะขอ
ไปไหนอะแม่
ฮะให้ไปเข้าห้องน้ำก่อน
อ๋อ สุดอุ้ย ลูกชิ้นน้องอุ๋งอิ๋ง
หมดแล้วหมดเลยนะคะ
หยิบได้เลยนะครับ
ขออภัยในความมือไม่นิ่งนะครับ
เลือกเลยค่ะทานน้ำนะคะเลือกเลยนะคะทานลูกชิ้นแล้วมันจะติดคอทานน้ำด้วยนะคะ หมดแล้วหมดเลยใครมาทีหลังนะคะเชิญไปข้างหลังเลยค่ะมีสากอยู่นะคะไปกรอกเอาค่ะไปกรอกเอานะคะ
โอ้ย คิดอยากใส่กรอกเข่าทวนๆเลยบ่เนี่ย
ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งมากๆเลยนะครับผม
โอ้ย
อยู่เป็นเพื่อนหน่อย
อุ๊ยทำอะไรอ่ะ
อีหอม
แม่ว่า แม่ได้ยังอ่ะ
ฮะ
ได้ยัง
กินน้ำลูกชิ้นไม่เอาขี้แตก
เปล่า แม่เขามา มาเลยมาเลย
อืม นะครับบรรยากาศ คนเริ่มหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ยิ้มมาเอาอีกนะจ้า
ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งมากมากเลยนะครับแจกลูกชิ้นพี่พี่วงหรือกับวงต่อ น่ารักเคไปค่ะน้อย
บ่ซื้อจ้า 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 หมดแล้วอ่ะ คนเบิดเดี๋ยวไปเอิ้นไม่อีกก็ได้มุสลามอ่ะอยากขายอยากขายยังเหลืออยู่เด้อจ้า จ้า
เดี๋ยวพี่น้อง
ปลาทางของผมแม่ แม่จะทำแบบเหมือนคนต่างประเทศไม่ได้นะ
ต่างประเทศไหนลูก
แม่
ประเทศอย่างลูกพ่อจบ อย่าตอกย้ำว่าต้องถามต่อกันเลย ประเทศอย่างมีพ่อจบนะลูกเจบี อุ้งอิงก็ตอบ ก็ตอบ เจ๊แม่เจ๊ ไหนดอกเต้นนี่แม่
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เจอน้องอุ๋งอิ๋งแล้วตัวจริงน่ารักมากครับ ติดตามช่องตังศิลปินอำเภอ Official ด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้เพื่อนกินเบิร์ดบ้านเขาอีก